สวัสดีครับ ผม ช่างประกอบพิทักษ์แก้วมณีรัตน์นะครับ วันนี้ผมจะมาประกอบเครื่องตัดหญ้าสะพาย UMK 435 นะครับ HONDA เนาะ อุปกรณ์ที่จะใช้นะครับในการประกอบเนาะก็จะมีประแจบล็อกหัวเทียนกับ เบอร์ 17 อยู่ในตัวเดียวนะฮะ แล้วจะมีประแจหกเหลี่ยม เบอร์ 5 กับเบอร์ 4 นะฮะ ในการประกอบเนาะ เครื่องตัดหญ้าสะพาย HONDA UMK นะครับของแท้เนาะแกะกล่องมาก็จะเป็นสภาพแบบนี้เลย นะครับจะประกอบเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบางส่วนนะฮะที่ยังไม่ได้ประกอบ ก็จะมี ชุดด้ามนะฮะใบบางหญ้าเนาะ ใบบางหญ้านะครับ แล้วก็ใบมีดนะฮะ โอเคครับผมจะมาเริ่มประกอบละ มันก็จะมีน็อตหกเหลี่ยมนะครับเบอร์ 5ที่จะต้องคลายนะครับในการประกอบด้ามนะครับ ลักษณะแฮนด์นะครับเนาะก็จะต้องตั้งพอสมควรเข้ากับตัวผู้ใช้นะครับ พอตั้งตัวแฮนด์เนาะเข้ากับตัวเรียบร้อยนะครับใช้ประแจหกเหลี่ยมใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์ 5นะครับขันตัวน็อตครับให้แน่นเนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการใส่ใบบางหญ้านะครับเนาะก็จะมี น็อตหกเหลี่ยม2ตัวนะครับที่จะใช้เป็นการยึดมันเนาะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือประแจหกเหลี่ยมเบอร์ 5เหมือนกันนะครับ สามารถตั้ง พอความเหมาะสมนะครับ พอได้ระดับตามความเหมาะสมนะครับก็ขันน็อตให้แน่นเลยนะครับเนาะ2ตัวครับ เราใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์ 5นี่นะครับต่อไปก็จะเป็นการประกอบใบมีดตัดหญ้าเนาะ ก่อนที่ใช้นะครับก็จะมีประแจบล็อกหัวเทียนนะฮะอยู่ในตัวเดียวกันเลยกับเบอร์ 17นะครับแล้วก็จะมีประแจหกเหลี่ยมนะครับเบอร์ 4 4 มิลเนาะ นี่นะครับการใส่ใบมีดเนาะก็จะใช้อันดับแรกก็จะใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ4 มิลเนาะ สอดเข้าไปให้ตรงล็อกนะครับเพื่อจะใช้ในการล็อกตัวครอบใบมีดนะครับเนาะ แล้วใช้ประแจบล็อกนะครับ ที่เราเกริ่นไว้ตอนแรกนะครับ ขันทวนเข็มนะครับ เพื่อเป็นการเอาออกเนาะขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการประกอบใบมีดเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นฝาประกับใบมีดตัวในนะครับ ใช้ประแจหกเหลี่ยม4 มิลนะครับเนาะเป็นตัวยึดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาประกับใบมีดตัวนอกนะครับ นี่คือใบมีดตัดหญ้านะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือฝาครอบน็อตนะครับ แล้วก็ขันตัวน็อตให้แน่นนะครับ จะใช้ประแจบล็อกหัวเทียนเนาะ
บล็อกเบอร์17นะครับ
นี่ครับ นี่นะครับ การประกอบเครื่องตัดหญ้า
มันก็มีบอกมันอ่ะ บอก
สะพายข้อแข็ง UMK435 ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ช่วงต่อไปก็จะเป็นการบำรุงรักษานะครับ
สวัสดีครับผมช่างเบิ้ลแห่งร้านมนตรีนะฮะ วันนี้จะมาสอนวิธีการดูแลรักษาเครื่อง สะพายข้อแข็ง HONDA UMK435 นะครับครับน้ำมันเครื่องตัวนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันเครื่อง 4T นะครับของรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ การใส่ก็ใส่พอดีปาก ตั้งเครื่องให้ตรงลักษณะแบบนี้นะครับข้อสำคัญที่สุดคือทุกครั้งก่อนใช้สำรวจน้ำมันเครื่องว่ามันยังมีพอดีปากหรือเปล่า และทุกๆ100 ชั่วโมงก็สมควรที่ต้องถ่ายออกนะฮะ ครับตัวนี้เป็นถังน้ำมันเบนซินนะฮะถ้าไม่ได้ใช้นานเกิน1 อาทิตย์ขึ้นไป ก็แนะนำให้ถ่ายน้ำมันเบนซินออกนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้มันดับไปเอง อันนี้จะทำให้เครื่องเราครั้งต่อไปใช้งานสตาร์ทติดง่ายขึ้นนะครับ ตัวต่อไปนะคือไส้กรองอากาศนะครับตัวนี้ลูกค้าส่วนมากจะลืมบ่อยมากเลย เราต้องทำความสะอาดทุกครั้งก่อนใช้งานนะครับคือ บีบล็อกตัวนี้ออกมา เอาไส้กรองออกมา ชุบน้ำมันเบนซินแล้วเป่าให้สะอาด ถ้ามันยุ่ยหรือครบ100 ชั่วโมงก็เปลี่ยน ได้นะฮะ ถ้าล้างทำความสะอาดปุ๊บก็ชุบน้ำมันเครื่องนะครับพอหมาดๆแล้วใส่เข้าไปที่เดิม นะครับแล้วก็ปิดล็อกที่เดิม ตัวต่อไปนะครับลูกค้าชอบลืมมากเลย ข้องอหัวเฟืองนะครับเราควรจะอัดจาระบี ตัวนี้ทุกๆ100 ชั่วโมง นะครับ คือการถอดน็อตออกมา แล้วมันจะมีเครื่องอัดจาระบียิงเข้าไปพอล้นออกมานะฮะแล้วก็ปิดน็อตเข้าไปที่เดิม ทุกๆ100 ชั่วโมงถ้าเป็นไปได้นะครับ การดูแลรักษาเครื่องยนต์ก็ ข้อสำคัญที่สุดก็จะมี 1 น้ำมันเครื่องนะครับ 2 ห้ามทิ้งน้ำมันเบนซินในระบบ 3 ไส้กรองอากาศ 4 ข้องอหัวเฟืองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีคู่มือแถมให้ในเครื่องของ HONDA ทุกตัวนะครับถ้าเป็น HONDA แท้นะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนใช้งานทุกครั้ง ครับ ให้เข้าใจก่อนก็ได้ หรือไม่เข้าใจก็ นำเครื่องมารับคำปรึกษาจากผมที่ร้านมนตรีได้ครับ